ก็ขอเจริญสุขเจริญศรัทธาญาติโยมในวันนี้อาตมาภาพพระครูวิริยะคุณสารด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดพิมลธรรมารามเจ้าคณะอำเภอบ้านแฮด ได้นำเอาโครงการของสมเด็จพระเทพ คือโครงการ 90 วันปลูกผักสวนครัวร้อยกินได้ วันนี้ได้แนะนำสถานที่ได้แนะนำโครงการที่ ดำเนินมา เพื่อบรรเทา ความเดือดร้อน ของญาติโยม 1หลวงพ่อปลูกแล้ว ญาติโยมก็จะมาขอแบ่งเอาไปทำอาหารประกอบอาหารด้วย ฉะนั้นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของโครงการ พัฒนาชุมชนไปในทางที่ดีมีผักทุกอย่าง ที่สามารถเรากินได้ แล้วก็สามารถปลูกได้ฉะนั้นในวันนี้จึงนำเอาโครงการพระราชดำริของสมเด็จพระเทพ ได้มา ขยาย ได้มา ปลูก ที่วัดพิมลธรรมารามแห่งนี้ จนในที่สุดก็สำเร็จลงด้วยดีมีผักทุกอย่างมะเขือพริก แล้วก็ บวบหอมบวบลาย แม้แต่กล้วย ฟักทองทุกอย่างที่สามารถเราปลูกได้ทุกอย่างที่สามารถกินได้ หลวงพ่อก็ได้นำเอา พืชเหล่านั้นมาปลูก จนในที่สุดก็เกิดความสำเร็จ ผัก ก็สำเร็จ บวบหอมบวบลายตอนนี้ปลูกสำเร็จแล้ว มีพันธุ์ ที่จะขยายพันธุ์แจกจ่ายให้กับ ชุมชนได้นำไปปลูกถือว่าโครงการนี้สำเร็จ ฉะนั้นในวันนี้ก็ขอ อนุโมทนาส่วนบุญ กับทาง พัฒนา การอำเภอบ้านแฮดได้มา ลงพื้นที่สอบถาม ข้อมูลฉะนั้นในวันนี้หลวงพ่อก็ให้ข้อมูลแต่เพียงเท่านี้ ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมทุกคนขอเจริญพร